สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนิ่นนะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนทำเล็บแบบออมเบรกันนะคะ อันนี้นุ่นเพิ่มกิมมิคด้วยการติดดอกไม้เข้าไปนะคะ เล็บก็จะดูเป็นแบบน่ารักน่ารักละมุนละไมแบบนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็จะทา base coat ก่อนนะคะ นุ่นก็จะทาบางๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดปลายเล็บด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็อบ หกสิบ วินาทีนะคะ ก็เลือกสีอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบค่ะอันนี้นุ่นเลือกเป็นสีชมพูไซรัปนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นสีไซรัปเนี่ยจะให้ texture แบบที่ดูใสวาว แล้วก็ดูละมุนมากกว่านะคะ นุ่นก็จะทาประมาณครึ่งเล็บค่ะ หลังจากนั้นก็จะใช้เป็นพู่กันที่เอาไว้ทำ ombre นะคะ เขาจะเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กดๆๆๆ tap ๆลงไปนะคะ สีเขาจะกลืนกันโดยอัตโนมัติเลยค่ะ พู่กันตัวนี้ใช้ง่ายมากๆนะคะ แนะนำว่าใครที่ชอบทำสี ombre ควรมีค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนสามารถใช้เป็นฟองน้ำหรือว่าค่อยๆเอาพู่กันแบบอื่นค่อยๆ tap ๆไปก็ได้นะคะ ให้เขาแบบไล่สีกันแบบนี้ค่ะ จริงๆถ้าใครชอบแค่เรียบๆก็เท่านี้ก็เสร็จเลยนะคะ อบ หกสิบ วินาทีนะคะ นุ่นก็จะเก็บปลายเล็บนิดหน่อยค่ะ ให้ข้างบนเขาสีเข้มขึ้นอีกนิดนะคะ ก็จะแต้มบริเวณปลายๆค่ะ แล้วก็ปิดขอบเล็บค่ะ หลังจากนั้นก็อบ หกสิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ ส่วนใหญ่นุ่นจะอบ หกสิบ วิไปเลยนะคะ ทุกรอบเพื่อให้แบบแน่ใจว่าสีเขาแห้งสนิทนะคะ ในขั้นตอนนี้นุ่นจะใช้เป็นเจลนูนนะคะ ทาเป็นชั้นบางๆ เพื่อที่เราจะติดอะไหล่ลงไปบนเล็บนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีเจลนูนใช้เป็น top coat ก็ได้ค่ะ แล้วก็วางดอกไม้ลงไปได้เลยค่ะ ก็จะอบรอบแรกไปก่อนนะคะ เพื่อให้ดอกไม้ติดกับเล็บค่ะ หลังจากนั้นเราอยากให้มีความใสนูนบนเล็บมากขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นเจลนูนทาให้หนานิดนึงค่ะ ให้เหมือนฝังอะไหล่ลงไปในชั้นระหว่างเล็บจริงเรากับความใสของเจลนูนนะคะ ใครที่ชอบหนากว่านี้ก็ทาให้หนากว่านี้ได้นะคะ อยากให้นูนมากนูนน้อยก็คือแล้วแต่ความชอบเราได้เลย อบ หกสิบ วินาทีนะคะ สุดท้ายก็คือทา top coat เพื่อเพิ่มความแวววาวแล้วก็ความติดทนค่ะ อย่าลืมเก็บปลายเล็บนะคะ หลังจากนั้นก็อบ หกสิบ วินาทีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้นุ่นทำลายเดียวกันทั้งเล็บมือแล้วก็เล็บเท้าเลยนะคะ ก็จะได้แบบน่ารักใสๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย